ผ้าถุงผ้าไหมลายโคมไฟสวยๆจ้าผืนนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ผืนนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ เลือกตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สำเริงนะคะอยู่เขตพระโขนงนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ สั่งตัดผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบ่งเป็นสามส่วนอัดผ้ากาวเนาะเอวนะคะเอวสามสิบสามสะโพกสี่สิบสองความยาวอยู่ที่สามสิบหกนิ้วนะคะ คุณลูกค้าคะเลือกใช้นะคะเป็นผ้าไหมเนาะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงคุณลูกค้าคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ เป็นแบบไหนผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอสามารถนะคะ เปิดได้แบบนี้เต็มผืนแบบนี้นะคะ มองเห็นเต็มผืนแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะ ทางร้านสามารถเก็บทรงสอบได้ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ ทราบรอบเอวสะโพกแล้วก็ความยาวผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าบอกว่าเอวสามสิบสามนะคะ แล้วก็ถนัดซ้ายด้วยขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะ คุณคุณลูกค้าจะถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวา คุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาตะขอตัวสุดท้ายจะอยู่ทางฝั่งขวามือ ขวามือนะคะ ที่เราดูจากทางโทรศัพท์นุ่มไม่แน่ใจว่าของพี่นะคะอาจจะเห็นขวามือนุ่มอยู่ตรงไหน ข้อมือนะคะที่ใส่สร้อยไข่มุกนะคะ คุณลูกค้าคะจะเป็นทางด้านขวามือของนุ่มนะคะ คุณลูกค้านะตะขอตัวสุดท้ายสำหรับคุณลูกค้าที่ถนัดซ้าย ตะขอตัวสุดท้ายจะอยู่ฝั่งขวามือของนุ่มนะคะ ที่นุ่มใส่ข้อมืออยู่นะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าถนัดซ้ายนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้าขาโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทอีกหกร้อย บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟรวมไปถึงนะคะผ้าถุงรุ่นนี้ดีอย่างไรผ้าถุงรุ่นนี้ดีคุณลูกค้าหาเพราะว่าอะไรคะเราสามารถขยับตะขอได้เราสามารถขยับตะขอได้เองคุณลูกค้าค่ะอันนี้มันเอวสามสิบสามเนาะปกตินุ่มใส่เอวสามสิบนะคะนี่นุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูให้ชมก่อนเนาะติดตะขอแค่นี้คุณลูกค้าค่ะถ้าเราอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็แค่ขยับนะคะ ขยับตัวเนี้ย ขยับตะขอนะคะคุณลูกค้าค่ะขยับเข้าขยับออกแค่นั้นเองค่ะอ้วนขึ้นผอมลงคุณลูกค้าก็ขยับได้เลยติดตะขอชุดแรกแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ป้ายมาเลยเห็นไหมนี่แหละเรียกว่าผ้าถุงแบบป้ายนะคะ คุณลูกค้าค่ะจากนั้นก็มาป้ายอีกหนึ่งตะขอนะคะ อันนี้คุณลูกค้าถนัดซ้าย คุณลูกค้าถนัดซ้าย ตะขอชุดสุดท้าย ตะขอตัวสุดท้ายนะคะ จะอยู่ฝั่งขวามือนะ คุณลูกค้าค่ะนี่อยู่ฝั่งขวามือแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะจากนั้นเราก็จัดระเบียบนิดนึงโอเคเรียบร้อยสวยงามค่ะคุณลูกค้าค่ะสวมใส่งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ออกงานได้เลยไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชนะคะ งานบุญสงกรานต์นะคะ คุณลูกค้าค่ะงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปสวมใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขารวมไปถึงเสื้อเชิ้ตใส่ออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าตัดเป็นชุดล่ะถ้าตัดเป็นชุดตัดเสื้อด้วยแล้วก็พร้อมผ้าถุงตัวนี้คุณลูกค้าขาหนึ่ง สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เสื้อ หนึ่ง พันสามร้อยเก้าสิบ ผ้าถุง หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณลูกค้าขาลดพิเศษเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท คุณลูกค้าขาโอนมาจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะโอนมาจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะเสื้อที่นุ่มสวมใส่นะคะเป็นทรงคอจีนนะ เป็นทรงคอจีนนะคะเลือกใช้ผ้าไหมสีขาวงาช้างเลือกใช้ผ้าไหมสีขาวงาช้างค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าจะซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ผ้านะคะที่นุ่มใส่นะคะเป็นสีขาวงาช้างคุณลูกค้าจ๋าราคาค่าผ้าราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าขานี่เลยมีถุงผ้าแถมให้ด้วยมีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขาสีขาวงาช้างนะสีขาวงาช้างนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าขาสีขาวงาช้างนะคะนี่เลยแถมถุงผ้าให้ด้วยหนึ่งชิ้นนะคะค่าผ้าราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าสามารถนำไปออกแบบดีไซน์ได้ตามใจเลยนะคะรวมไปถึงนะคะคุณลูกค้าขาผ้านะคะนี่เลย ผ้าไหม ผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงนี่นี่ค่ะที่คุณลูกค้าเลือกนะคะนี่เลยค่ะผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะขนาดผ้าหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตัดได้เลยคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่ก็ตัดได้เลยตอนนี้ตัดได้เอวสูงสุดถึงสี่สิบสองนิ้วก็ตัดได้นะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถนะคะสามารถนำผ้าไปตัดได้เลยสามารถสามารถนำผ้าไปตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะร่วมกับผ้าพันคอขาวม้าคุณลูกค้าขาต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะแถมผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนุ่มๆหนึ่งผืนมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแถมให้ฟรีด้วยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้หรือว่าจะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงให้ก็ยินดีคุณลูกค้าคะผ้าถุงผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะหนึ่งทรงแนะนำก็จะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะแล้วก็มีอะไรอีกคะเป็นผ้าถุงป้ายเปิดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะนี่นุ่มให้ดูให้ชมคร่าวๆก่อนเนาะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะที่เลือกตัดนะคะผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยนะพี่นะนี่ค่ะสวยมากคุณลูกค้าจ๋าสวยมากๆเลยค่ะให้ดูให้ชมใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทอีกหกร้อยบาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยจ้าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขานำไปสวมใส่ได้เลยและอย่างที่นุ่มบอกไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถขยับตะขอได้เองเลยนะสามารถขยับตะขอได้เองเลยนะแล้วก็เวลารีดใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางเท่านั้นใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าขาและที่สำคัญก็คือซักเครื่องได้นะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะคุณลูกค้าขาใส่สบายดูแลรักษาง่ายนะเป็นงานผ้าไหมสังเคราะห์เป็นงานผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าคะมีความนุ่มผิวพรีเมียมมากๆนะคะเพราะว่าเป็นงานผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอเนื้อละเอียดเลยนะคะอันนี้จะเป็นลายเม็ดพริกไทยจะมีความ นุ่มระมุนมากๆคุณลูกค้าขาแนะนำเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะอยากสั่งซื้อผ้าไปตัดเองอยากสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนุ่มมีสีเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปด้วยนะนอกจากสีแดงแล้วนะคะคุณลูกค้าขาก็ยังมีสีเหลืองทองค่ะสีเหลืองทองเป็นอะไรที่สวยดูแพงมากๆหรูหรามากๆนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสีเหลืองทองจ้า รับผืนนี้สีเหลืองทองค่ะคุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นของแถมโปรโมชั่นของแถมนะคะเป็นผ้าพันคอของม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆนะคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีแต่ขออนุญาตเลือกสีให้นะสำหรับของแถมนะคะคุณลูกค้าขาใส่สวยใส่ง่ายใส่สบายนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขาร่วมธีมเทศกาลสงกรานต์ร่วมธีมเทศกาลสงกรานต์นะคะคุณลูกค้าขาผ้าพันคอของม้าผ้าฝ้ายหมักโคนของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะผ้าถุงผ้าไทยรุ่นนี้คุณลูกค้าขาสีม่วงจ้ะ สีม่วงจ้ะคุณลูกค้าจ๋าผ้าไหมมัดหมี่นะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีม่วงค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบผืนไหนคะคุณลูกค้าชอบผืนไหนนะคะคุณลูกค้าทักเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขาเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะสีชมพูบานเย็นค่ะ รับสีชมพูบานเย็นก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้นะเดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้นะคะสินค้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้นะจ๊ะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคุณลูกค้าคะสีน้ำเงินสวยไหม รับสีน้ำเงินจ้า สีน้ำเงินสวยๆค่ะคุณพี่ สีน้ำเงินสวยๆจ้าใส่กับเสื้อสีน้ำเงินได้นะคะคุณลูกค้าค่ะถ้ามีเสื้อสีน้ำเงินอยู่ก็สั่งซื้อผ้าไปตัดได้เลยนะคะหรือว่าจะให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้นะ หนึ่งพันหกร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดขอเพียงแค่ทราบข้อมูลรอบเอวสะโพกความยาวเข้ามาแจ้งเข้ามาได้เลยรวมไปถึงคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าต้องโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทด้วยนะสำหรับงานสั่งตัดผ้าถุงนะ หนึ่งพันหกร้อย บาทโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทจ้าสีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ หรือว่านะคะจะสั่งตัดเป็นชุดนะคะสั่งตัดเป็นชุดนะคุณลูกค้าคะตัดเสื้อพร้อมผ้าถุงตัดเสื้อพร้อมผ้าถุงคุณลูกค้าคะ สองพันเก้าร้อย บาทเข้าไปดูแบบเสื้อได้เลยเข้าไปดูแบบเสื้อทางช่อง YouTube นะคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสีส้มค่ะ สีส้มอิฐค่ะสีส้มสดใสค่ะสีส้มอิฐสีส้มสดใสค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะหรือว่าจะสั่งตัดนะคะก็แจ้งรอบเอวสะโพกแล้วก็ความยาวที่ต้องการเข้ามาได้เลยนะนุ่มนะคะนุ่มใส่เอวสามสิบนะสะโพกสี่สิบความยาวผ้าถุงนะคะนุ่มใส่อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเหมือนกระโปรงผืนนี้คุณลูกค้าค่ะที่นุ่มใส่อยู่ก็ความยาวอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วเช่นเดียวกันค่ะนุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าดูเลยนะว่าใส่ออกมาแล้วความยาวโอเคไหมถ้าเรามีหุ่นใกล้เคียงกันนุ่มหนักหกสิบห้านะคะนุ่มหนักหกสิบห้านะคะถ้าเรามีหุ่นใกล้เคียงกันเราตัดไซส์เดียวกันได้เลยคุณลูกค้าคะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบความยาวกระโปรงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะสามสิบเจ็ดนิ้วค่ะคุณลูกค้าคะกระโปรงตัวนี้นะบอกก่อนว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ คุณลูกค้านะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายด้านในอัดผ้ากาวเรียบร้อยพร้อมใส่คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟแต่ถ้าตัดทั้งชุดแบบนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท คุณลูกค้าสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะยังไงวันนี้นุ่มต้องขอขอบพระคุณเนาะคุณพี่สำเริงนะคะ คุณพี่สำเริงนะคะ อยู่เขตพระโขนงกรุงเทพมหานครขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่สั่งตัดผ้าถุงผ้าไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปเนาะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ